เออ
อ้อ เออ นี่มันก็ ฮะเที่ยงคืนแล้วเหรอ บ้านะ เมื่อกี้ยังทุ่มครึ่งอยู่เลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่แผนกเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารแผนกผมเอง เอาละวันนี้ เราจะมา เก็บของกันนะซึ่งอาจารย์ได้ฝากฝังให้ผมมาเก็บของ นะ
เอาเฮ้ย
เอ้า
เราโดนขัง ไม่เป็นไร ผมเป็นคนชิวๆ เกรด4เราทำได้อยู่แล้ว
กูไม่ถึงเกรดสี่อะดิบางครั้งคำพูดมันก็เจ็บเกินงั้นหมัดนี่แหละจะตอบแทนให้ อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์อาจารย์ ซื้อน้ำขวดนึง อาจารย์ไม่เติมน้ำหน่อยเหรอ มาม่าก็ไม่เติมจานเกินไปแล้ว อืม จาน จาน เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ ฮะ อะไรวะ เอ่อ อี ระบบปฏิบัติการ Operating System คืออะไร เอาถูก ฮาร์ดดิสก์อุปกรณ์ประเภทใด ความจำหลัก การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่าน Wi-Fi คือเทคโนโลยีใด ไร้สายใช่ไหมอ๋อถูก ไฟล์ประเภทใดที่สามารถเปิดด้วยโปรแกรม Notepad ได้ โอ้ no CPU ทำหน้าที่อะไร เฮ้ย เอาละ เปิดดิ เออ ใครแคปเก้าอี้ อย่านะผมแค่มา หาใบงานของอาจารย์ เฮ้อ นั่นจานใช่ไหม จาน เฮ้อ อันนั้นคือสภาพอาจารย์ที่เมื่อเด็กตอบคำถามผิดนะครับ กด E เฮ้อ โหเซิร์ฟเวอร์เนี่ย นี่ห้องเซิร์ฟเวอร์ เฮ้ยเฮ้ยมี นี่อะไรใบงานปะ อ๋อใช่อ้าวคอมพิวเตอร์กราฟิกเบื้องต้นไฟล์ชนิดใดเหมาะการแสดงบนเว็บมากที่สุด JPEG อ้าวถูกด้วยเห็นไหมครับสมองเด็กไอที มันช่างกลวงโบ ข้อใดคือลักษณะของแบบภาพเวกเตอร์ เออ เอาถูกด้วย เครื่องมือใดใช้สำหรับเลือกส่วนใดส่วนหนึ่งของภาพ ในโปรแกรมกราฟิก เลือกส่วนใดส่วนหนึ่ง crop ไหม อ้าวเชี่ยเอา selection เหรอ ข้อใด คือความแตกต่างระหว่างภาพ bitmap กับเวก แย่แล้ว เอาถูกด้วยถูกด้วย โปรแกรมใดการออกแบบภาพเวกเตอร์ Illustrator E เพื่อเก็บ เก็บเพื่ออะไร ขออนุญาตดู T what T คือ T จันขออนุญาตเช็ค กด U ปิด U I I O P E เฮ้ J H B C เฮ้ จาน แล้วจะไปยังไงวะเนี่ย ทำไมกูต้องพิมพ์เทคตลอดเลยวะ ตอนนี้คือเหมือนจะมีอาจารย์มาตรวจตาอยู่สองนาย แล้วกูจะรอดยังไง เราต้องไปทางนู้น แต่ถ้าจะไม่ผิดมันเชื่อมกับห้องนี้ โอ้ กูว่าแผนกกูแปลกๆว่ะ เปิดดิไอสัตว์เกือบ เอาละ ทำใบงานสินะ เครือข่ายคอมพิวเตอร์เบื้องต้น โปรโตคอล TCP/IP ความสำคัญยังไงเครือข่าย แย่ละ โปรโตคอล ถูกไหมวะ เอ้าถูกเว้ยกูมั่ว อุปกรณ์ใดทำหน้าที่กระจายสัญญาณให้กับอุปกรณ์เชื่อมต่อ โมเด็มหรือสวิตช์วะ สวิตช์แน่ๆ ขนาดใหญ่ที่สุด แพนเอ้า แย่แล้ว IP address private จำได้ เลข IP ทั่วโอ้ยเนาะนี่ปะเอาถูกโอเคถูกขอบคุณครับ เอาละตี 3ใช้เวลาทำ1 ชั่วโมงกฎการทำข้อสอบตอนเที่ยงคืนในแผนกไอที ข้อที่1ตอบให้ถูก ไม่งั้นอาจารย์เขาจะกระโดดแบบเมื่อกี้ระบบรักษาความปลอดภัยคอมพิวเตอร์เบื้องต้น มาแวร์ถูกแบบเรียกค่าไทย เขาเรียกว่า โทจันเหรอเอ้ยเดี๋ยว เอาถูกโอเค การตั้งรหัสผ่านที่ปลอดภัยควรมีลักษณะยังไง อักษรกับเลขผสมกันโอเคในทางใดที่ดีที่สุดในการป้องกันคอมพิวเตอร์จากไวรัส อัปเดตโปรแกรมไวรัสเสมอ แล้วใช้ VPN มารักษาความปลอดภัยยังไง อ๋อถูกโอเค อุปกรณ์ใดนิยมสำรองข้อมูล back เป็น backup ระบบข่าวอ้าวถูกต้อง ไม่เราก็ติ่งกันนั่นเนี่ย ว้า เอานะวิ่งแล้วนะ เปิดดิ เปิดเอ้ยเชี่ย ใครเล่นสเลด เราต้องกลับไปห้องเมื่อกี้ไว้ห้องเมื่อกี้มันไม่ยอมเปิดประตูให้ ต้องออกฝั่งนี้ ไปสุดท้ายแล้วใช่ไหม สุดท้ายแล้วใช่ไหมเอาไม่ใช่ เอ้ย